โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Luma Island นะครับผม ก็ตัวเกมเป็นเกมแนว ทำฟาร์มนะครับ ผจญภัยแล้วก็ท่องโลกกว้าง ไม่มีอะไรมากเป็นพิเศษ โอเค มา เดี๋ยวผมเอา องุ่นนี้ไล่องุ่นนี้ออกให้หมดก่อน เชี่ยโคตรเยอะ ทำฟาร์มองุ่นเยอะจัดอะ <laughs> ไม่ไหวว่ะดึงมา ผมทำมาเยอะมากอะ โอเค มา เอาล่ะวันนี้ก็อยู่เกมที่มีชื่อว่า Luma Island นะครับ ขอพูดอีกรอบหนึ่งก็คือ ตอนนี้ผมเล่นไปแล้วประมาณ 2-3 ชั่วโมงได้น่าจะประมาณนั้นแหละ ก็เราก็มาอยู่ในวันที่ 9 นะครับ ซึ่งขอสรุปเหตุการณ์ไว้คร่าวๆที่ผ่านมา ซึ่งผมเคยถ่ายคลิปไว้ แต่คลิปไฟล์ผมเสียทั้ง 2 คลิปเลยนะครับ โคตรซวยอะ <laughs> ก็คือสรุปเหตุการณ์ไว้คร่าวๆคือวันแรกเนี่ยในเรื่องก็คือตัวละครเราเนี่ยเป็นคนที่มาจาก เมืองใหญ่ นะครับ มาอาศัยอยู่ที่ เกาะที่มีชื่อว่า Luna Island แล้วเราเนี่ยได้ซื้อที่ดินของคุณลุงคนนึง ซึ่งผมจำชื่อคุณลุงคนนั้นไม่ได้ ผมขอสมมุติคุณลุงนั้นว่าคุณลุงเบนแล้วกันนะ ลุงเบน เบนเทนิสันเนี่ย ก็คือตอนนี้เราซื้อที่พื้นที่ของลุงมาใช่ไหม แล้วมันก็จะตัวเกมมันก็จะสอนเราพื้นฐานนะครับว่าทำนู่นทำนี่ แล้วก็ basic ในการ survive basic ในการทำฟาร์มแล้วก็พอเป็นวันที่2เนี่ยก็คือเราจะต้องไป คือ quest แรกของเราก็คือยินดีต้อนรับเข้าสู่เกาะลูน่าซึ่งมันก็จะสอนวิธีการ basic พื้นฐานในการเอา survive นะครับแล้ว quest ที่2ก็คือไปที่ศาลากลางเมืองของเรา ซึ่งเราจะต้องไปคุยกับคุณลุงคนนี้ แล้วพอเราคุยกับคุณลุงคนนี้เสร็จใช่ไหมครับ แกก็จะให้เราเลือกอาชีพ ซึ่งอาชีพนี้มีหลายอาชีพมากผมจำไม่ได้ มี fishing มี พวก cook แล้วก็ hunting พวก ล่าสมบัติอะไรเงี้ยมีเยอะอยู่ ใช่ผมเลือก cook ต่อไปก็ quest นี้ก็คือเหมือนเราคุยกับคุณลุงคนหนึ่งเกี่ยวกับหนังสือนะ ก็คือทำ quest หนังสือ ล่าสมบัติ treasure 20 อันแล้วมาให้แกไม่รู้เหมือนกันว่าแกจะตอบรับพี่อะไรมา พอมาวันที่ 6 ที่น่าจะเป็นวันที่ 9 นี่แหละผมทำไอ้เครื่องนี้ เครื่องฟักไข่ <laughs> ก็ได้ไข่โบราณได้มาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะตอนนั้น ไม่เห็นจำได้เลยคลิปอาจจะไม่ยาวมากเพราะว่าคอนเทนต์ผมเพิ่ง คือแบบกูเพิ่งเล่นอ่ะ เนี่ยสภาพแบบหมดอารมณ์ตายอยากอ่ะ <laughs> เอาละ เราได้แป้งแล้ว ทำคัพเค้ก เอาละ เดี๋ยวผมลองขาย ตัวนั้นอยู่ไหนเนาะ คัพเค้กอู้ 1,400 บาท ราคาดีนะเนี่ย ต้นพีช เรามาปลูกต้นพีชกันสัก10 ต้นมา มีรถนี้ด้วย นี่ ให้มันชุ่มฉ่ำหน่อยเร็ว โอเค คือต้นองุ่นแม่งเยอะมากอะแม่งเป็นฟาร์มไร่องุ่นได้อะ <laughs> โอเค เราแค่นี้ไปก่อนแล้วเราก็ไปพักผ่อนกันก่อนนะ เพื่อไม่ให้เป็นเสียเวลา ข้ามวันไปเลย โอเควันที่10แล้วมาดูกัน ผมว่าเล่นเกมนี้ก็ถือว่าสนุกนะมันมีนักล่าสมบัติด้วยโอเคมันมีหลายอาชีพอะนะ ก็ไม่ทำให้เรารู้สึกเบื่อ ผมชอบเกมสไตล์แนวๆนี้นะแบบกราฟิกอะ โคตรเสียดายอะผมทำคลิปไว้โคตรนานอะ มาตั้งนานแล้วอะ2คลิปพร้อมแบบเตรียมตัวลงอะ แต่แม่งไฟล์เสียทั้งคู่อะ บัตรโซเบยเพิ่งมารู้ เพิ่งมาดูด้วยซ้ำอะ <laughs> แต่รู้สึกว่ากระต่ายตัวเดียวมันดูพื้นที่คุมถึงไหมเนี่ยมันดูเหนื่อยไปไหม <laughs> โทษทีนะ ฉันใช้แรงงาน กระต่ายได้โหดสัตว์ <laughs> วานไป ต้นนี้เราคงดูแลถึงไหมสายถึงไหมเฮ้ยถึงอยู่ โอเค <laughs> คิดว่ายางจะไม่ถึงซะแล้ว ก็ดีอยู่นะแม่งคุมได้หมดเลยเนี่ย ว่าทำไมเราไม่ปลูกอีกฝั่งหนึ่งวะ ตอนนี้เป็นไปด้วยดีนะผมว่าทุกอย่างมันดูดีนะ ผมว่าเราทำองุ่นออกมาคุ้มกว่าณตอนนี้ เอ๊ะ ชิ้นละพันนะบอกเลยชิ้นละ1,200อ่ะ เราสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนได้นะเนี่ยเราสามารถคุยกับผู้คนได้อะไรเงี้ย โอ้นักท่องเที่ยวพวกเราเข้ามาและไปเหมือนกับ นั่นแหละช่างมันเถอะอันนี้คือเดี๋ยวน้องชื่ออะไรวะลิลลี่โอเค เกมนี้มีซับไทยนะถือว่าไม่เลวเลยนะเนี่ย รวยกูรวยกูบอกเลยกูรวย easy money น้องมีเงินหลักหมื่นง่ายๆ <laughs> รวย บอกได้คำเดียวกูรวยเว้ย <laughs> ซื้อกระต่ายมาเพิ่ม <laughs> แค่นั้นเลย พีท มีแต่อย่างเงี้ย ที่อาจจะต้องใช้เยอะหน่อยเป็นพิเศษ อ่ะ เราได้อุปกรณ์เยอะแล้ว ไหนดูซิมาดูนี่หน่อยซิเราสามารถซื้ออะไรได้บ้าง แต้ม มีคอกม้า รั้วธรรมดาแล้วก็ ลังลูม่าขนาดเล็ก น่าสนนะซื้อไปก่อนเพราะตอนนี้เรามีลูม่าแล้ว ลังลูม่าขนาดกลาง อันนี้คืออะไรหีบธรรมดา ไม่รู้อ่ะ ทั่ง โอ้นี่ซื้อทั่งไปอัปเกรดอยู่บ้านเราไง คอยเฝ้าระวัง น่าเป็นของตกแต่งมากกว่าเล้าไก่ มีคอกแพะด้วยนะเนี่ยเฮ้ยเราสามารถเลี้ยง รังผึ้งรังผึ้งนี่ผมว่ามันน่าจะไม่เลวนะ เชิญ เพื่อนนายมาด้วยปานี่กูหู ทำดี ชอบได้ดี แล้วกูจะไปเอาผึ้งมาจากไหนวะนั่นน่ะดิ เหมือนเป็นตัวบัฟมากกว่า บัฟให้รัง โตไวขึ้นเหรอ นี่ไง โอ้โหเรียกได้ว่า ขนาด นี้ พอดีเด้ๆ <laughs> เรียกได้ว่าเนี่ยคุมพื้นที่นี้ได้นะ โอเค ก็มันปั๊มเงินง่ายมากเลยนะอาชีพ กุ๊กเนี่ย ทำอาหารไปขาย ผมไม่รู้ดิอาชีพอื่นอาจจะทำเงินได้ดีกว่ากุ๊กก็ได้แล้วแต่ ความยากความถนัด ไว้ตรงไหนดีนะ ที่มันดูรู้สึกว่าสวยนะ นี่แหละ อุ้ยต้องไปเอาเหล็กมาว่ะ เอ๊ no no la police ไปดูหน่อยสิ ไม่มีเหล็ก วัสดุที่เป็นเหล็กเหรอ ไหนๆก็อันนี้ละไหนลองไปลุยตะลุยถ้ำเลยแล้วกันมา แต่ลองเข้าถ้ำดูนะ ถ้ำนี้ต้องมีอะไรซัมติงไว้ต้องของดีแน่เพราะมันต้องใช้ของในการระเบิดถ้ำ ฉะนั้นผมเดาว่ามันจะเป็นถ้ำที่ดี ใช่เหรอวะ เฮ้ยเก็บเงิน มัน เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันเป็นอีกโลกมันเป็นอีกที่หนึ่งเลย ไอ้เชี่ยมันไม่ใช่ถ้ำธรรมดาแล้วมันไม่ใช่ถ้ำที่กูไว้ขุดด้วยซ้ำ ไอ้ยา เฮ้ยผจญภัยในที่ใหม่ปุ๊บเว้ยระเบิดระเบิดระเบิด อู้ว้าว ทุบถังทุบถังไหนดูซิมีอะไรอ่ะมันต้องมีของดีๆอย่างแน่นอนเลย เออว่ะนี่ เฮ้ยสำรวจในถ้ำโครงกระดูก โอ้แสดงว่านี่แร่ใหม่ อ๋อไม่ใช่มันคือเกลือ <chuckles> แร่เกลือว่ะแล้วก็ถ่านอีกแล้ว คือกูได้ถ่านเยอะแล้วแต่อยากได้ มีคนเอาถ่านนะโทษทีเฮ้ย ข้างในมีการทำฟาร์มในนี้ โย่แมน โอ้ จุดไฟได้ โอเค มันเป็นเหมือนสถานอ๋อนอนข้ามเวลาในนี้ได้เลย นี่เด้ลูกพี่ใหญ่ เด่นน้อง ว่าไง เจ้ากำลังจ้องผีอยู่นะเฮ้ย เรด เรดเบิร์ด เดดเบียนเดดเบียน เดดเบียด เออเดด เบียดชื่ออะไรเนี่ย ไม่ต้องกังวลไป ข้าไม่สามารถเข้าสิงร่างคนหรือทำให้ของลอยได้หรอกโอเค ชื่อของข้าคือกัปตันเดรดเบียด ผู้สร้างความหวาดกลัวแห่งท้องทะเลกว้างอดีตผู้สร้างความหวาดกลัวนั้น เอาละ ถามเขาเกี่ยวกับเรือของเขาถามเขาเกี่ยวกับ ลูกเรือที่หายไป เลือกชื่อจากลูกเรือของข้าแล้วข้าจะบอกสิ่งที่อาจจะช่วยเจ้าตามหาพวกเขา บานาบีอันนี้แล้วกันนะคนถือหางเรือบานาบี เขาจะพูดให้เจ้าฟังเป็นชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงเกี่ยวกับเทคนิคการถือพวก พวงมาลัยเรือที่ถูกต้องในขณะที่กำลังควบคุมหางเสือราวกับว่าเขาเป็นคนเดียวที่รู้ว่าทิศเหนืออยู่ทางไหน ผม ไม่สนหรอกกัปตันเฮ้ยมันมีปืนมันมีปืนมันมีปืนว้าวหลบได้เว้ย มันหนีมันหนีโอ้โห ใช้ได้เลยนะเนี่ยใช้ได้เลยนะเนาะเฮ้ยอะไรเนี่ยสมบัติสีแดงคืออะไรอะ โย่